คุณผู้ชมครับกลับมาขอดูเรื่องน่าตกใจเรื่องหนึ่งระยองนะครับเมย์ไปเจอศพเด็กคุณผู้ชมครับอายุสองขวบนอนตายเปลือยนะครับแล้วก็หูโดนกัดขาดทั้งสองข้างโดยจุดที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมครับทางตำรวจสภ.นิคมพัฒนาจังหวัดระยองเนี่ยฮะคำถามคือศพเด็กตายเปลือยแล้วหูขาดคือมันน่าตกใจก็คือศพเด็กเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะอยู่ในพงหญ้าแล้วสภาพศพน่ากลัวมาก
ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกหัวกะโหลกน้องเปิดพบชิ้นเนื้อศีรษะเป็นกระจุกนะฮะเหมือนกับขาดออกจากบริเวณศีรษะหูทั้งสองข้างตกอยู่ในพงหญ้าทางตำรวจสภ.นิคมพัฒนารุดเข้าไปตรวจสอบทีมทางด้านของสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.นิคมพัฒนาเห็นบอกว่าจากสภาพศพเนี่ยญาติเด็กเนี่ยก็คือคุณวันวิสาฉิมเกร็ดบอกว่าน้องหายไปตั้งแต่เมื่อคืน
อืม
หูตายผมหลุดเป็นกระจุกอย่างนี้เลยเหรอฮะเนี่ย แล้วปรากฏตามหาคิดว่าน้องเนี่ยก็ไม่พบ อยู่ๆศพน้องห่างจากบ้านหูขาดในสภาพเปลือยห้าร้อยเมตร เนี่ยรถของเล่นเม
ของน้องที่ไปด้วยคือลักษณะก็คือไปพบที่จุดที่บริเวณเจอศพน้องนะคะก็จะมีรถของเล่นสีน้ำเงินอยู่ด้วยนะคะแล้วก็จะมีหมวกสีแดงที่ทางด้านของคุณพ่อใส่ให้น้องเนี่ยอยู่ด้วยค่ะประเด็นก็คือว่าตอนที่น้องหายไปเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
คุณพ่อเอาไปฝากไว้กับน้องที่ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วจากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็ขี่จักรยานไปส่ง อาหารนะคะแล้วก็กลับมาแต่ว่าตอนเย็นห้าโมงเย็นไม่เจอน้องแล้วแล้วหลังจากนั้นออกไปตามหาน้องโตโต้ค่ะจนกระทั่งในช่วงค่ำเลยค่ะก็เจอน้องโตโต้เสียชีวิตอยู่ใกล้ถนนสภาพศพเปลือยกายสภาพศพบาดแผลถูกทำร้ายใบหูสองข้างหายไปนะคะจากนั้นคุณพ่อก็อุ้มร่างน้องโตโต้กลับบ้านทำความสะอาดเสร็จแจ้งตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะประเด็นก็คืออย่างนี้นะคะทางด้านของศพที่พบปรากฏว่าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.นิคมพัฒนาพันตำรวจโทณัฐพงษ์อัครเดชนิพงศ์ท่านบอกว่าจากการดูสภาพศพนะคะน่าจะเป็นรอยกัดแทะของสัตว์แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุแล้วโดนรถชนศพก็ไม่น่าจะกระเด็นมาไกลถึงขนาดนี้
ไม่แล้วคำถามคือปล่อยเด็กหลุดออกมาได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ
นี่ฮะนี่เป็นปริศนาอีกแล้วนะฮะแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นผมน้องป่ะหนังหัวหลุดเป็นกระจุกแต่
ค่ะ
หมากัดก็เป็นไปได้ใช่ไหมเมย์ไม่แต่มันในป่านะรถจะชนได้ไงเมย์
ก็เนี่ยค่ะ
เนี่ยฮะ
ตำรวจก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าคือดูจากสภาพศพเป็นรอยสัตว์กัดแทะแต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุโดนชนคำถามก็คือจากริมถนนมาถึงจุดที่เจอศพกระเด็นมาไกลไปไหม
เออ นี่ไง หรือหมาลากเข้ามา
เอออันเนี้ย
แต่คำถามเออหมาเนี่ยกัดขย้ำหัวก็ได้แต่ประเด็นอันนี้คือเข้าใจว่าทางก็น่าจะเหมือนกับไถเข้ามาเพื่อจะเอาศพเด็กออกนะฮะเพราะเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยตอนสี่โมงเย็นใช่ไหมเมย์เมื่อวานนี้ใช่ไหม
ค่ะ
คือ ต้องบอกว่ามีการตามหาน้องเมื่อกี้เมย์กำลังเล่าถึงคือใครนะ
เล่าถึงคือท่านสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.นิคมพัฒนาบอกว่าดูจากสภาพศพเป็นรอยกัดแทะแต่ถ้าไปถามคนเป็นญาติก็คือคุณวันวิสาเนี่ยนะคะบอกว่าน้องหายไปตั้งแต่เมื่อคืนคุณพ่อมาแจ้งตอนเช้า
อืม นี่มันมีรอยเหมือนรอยขาด้วยนะ
ใช่
รอยที่ขย้ำที่ขาพ่อเด็กคือคุณธนเทพบอกกับเราว่าตัวเองมีอาชีพตัดยางและบ้านพักอยู่ในสวนยางลูกชายคือน้องโตโต้เนี่ยคุณผู้ชมฮะสองปีสิบเดือนเลี้ยงลูกมาคนเดียวเมื่อคืนนี้ผมฝากลูกไว้กับเพื่อนบ้านจากนั้นช่วงเที่ยงคืนผมออกตามหาลูกแต่ไม่พบจากนั้นคนที่ฝากเนี่ยก็ช่วยกันตามหา โอ้โหแล้วก็ยุติเลย
อืม
จนกระทั่งมาตามหาวันนี้ใช่ไหมจนสี่โมงเย็นเดินออกมาดูพบลูกชายนอนคว่ำหน้าถอดเสื้ออยู่ริมถนนผมก็เริ่มมีเขาเรียกอะไรนะเริ่มมีกลิ่นแล้วตัวเองก็แปลกใจทำไมเสื้อของลูกเนี่ยถูกวางออกข้างๆกับล่างหนังหัวกะโหลกเปิดออกหมดหูทั้งสองข้างหายมีรอยช้ำทั้งตัว หมามันจะทำรอยช้ำเด็กได้ยังไง ขณะเดียวกันเนี่ยตรวจสอบที่ขาเป็นรอยคล้ายหมากัดแทะสิ่งที่ติดใจคือถ้าหมากัดจริง หนังกะโหลกเปิดใช่ไหม
ใช่หนังกะโหลกเปิด
หมามันจะดึงไปกินด้วยเหรอผมพยายามเดินหาหมาแถวนี้เห็นบอกยังไม่เจอใช่ไหมเมย์แล้วก็ไม่พบหูใช่ไหม
ไม่พบผูไม่พบหนังกะโหลกของลูกชายด้วย
แต่เจอกระจุกปลอยผม
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นหมาหมามันจะแต่หมากินมันก็เออคงไม่กินผมแต่หนังกะโหลกหายล่าสุดเนี่ยนะครับก็เลยกำลังสงสัยว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น ปกติเนี่ยเด็กเนี่ยจะชอบวิ่งออกมาเล่นใช่ไหมร้านข้างๆบ้านตอนนี้หลายคนก็ตกใจว่าแล้วศพน้องเกิดอะไรกันแน่เดี๋ยวฟังเสียงคุณพ่อเลยก็ได้ฮะที่ให้สัมภาษณ์
ใช่พี่เพราะหนูเลี้ยงหนูมาตั้งแต่แรกแล้วอยู่หนูสองคนหนูห่วงลูก
อืม เรามั่นใจใช่ไหมว่าน้องถูกทำร้ายอ่ะ
ไม่มั่นใจพี่พูดไม่ได้พี่ไม่มั่นใจอ่ะ
หรือว่าไง ในความคิดเราอ่ะในความคิดเรา
เพราะว่า
ในตอนเนี้ยที่เราอุ้มลูกเห็นลูกเลยอ่ะเราคิดว่าไง สภาพลูกอ่ะ
อยากรู้หนังหัวไปไหนใช่ไหมพี่หนังหัวมันแสบตรงหนังหัวเนี่ยมันแค่แค่ตรงเดียวเลย
อืมคือเราเราเรา
ตอนแรกคิดว่าหมาแต่คือว่าอีกใจนึงก็หนังหัวหายอ่ะมันเนี่ยเป็นแสบพี่
อืม
และอย่างหนึ่งคือว่าลูกมันนอนคว่ำใช่ไหม เนี่ย แล้วโดนรถชนใช่ไหมอันเนี้ยมันสองสาเหตุเนี่ยรถชนก็ต้องไม่ถึงมาถึงเนี่ย แล้วนอนคว่ำได้ไง
แต่ในใจเราเนี่ยอุบัติเหตุและอีกใจหนึ่งก็คิดคิดว่าลูกถูกทำร้ายถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ทั้งสองอย่างเลย
อืม
คุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้ยังเป็นปริศนาของตำรวจนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดพ่อโดนเอาไปสอบปากคำด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวต้องเปิดภาพคุณพ่อคือที่มันแปลกก็คือว่าคือแหม่เสียดายวันนี้ยังไม่เจอคนเลี้ยงเด็กใช่ไหม
ค่ะ อืม
แต่เราไปเจอเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ พอพ่อเจอศพคนแรก
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่ามีคดีนี้ที่มันแปลกๆก็คือว่าผู้จัดการร้านเห็นตั้งข้อสันนิษฐานอันหนึ่งไว้เออก็น่าคิดเหมือนกันเรื่อง ไม่ ถ้าเด็กนั้นตายเปื่อยนี่ดิ
อืม
ร้านเขาว่ายังไงนะร้านข้างถนนที่น้องชอบไปเล่น
คุณคุณเบิร์ตค่ะเป็นผู้จัดการร้านอาหารที่อยู่ใกล้กับที่พักของน้องเล่าว่าปกติก็เห็นน้องโตโต้มาวิ่งเล่นอยู่แถวร้านแล้วก็จะมีเด็กที่ร้านคนหนึ่งคอยดูแลเพราะว่าเหมือนเอ็นดูอะค่ะเอ่อสาเหตุเนี่ยคุณเบิร์ตคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่น้องเนี่ยออกมาเดินเล่นแถวนี้แล้วพอดีบริเวณที่ถนนตรงเนี้ยเป็นถนนสายสามสิบหกกลางคืนเขาจะขับรถกันเร็วและส่วนใหญ่จะเป็นรถใหญ่
อืม แป๊บนะ เอาแล้วไม่มีใครดูเด็กเลยเหรอวะเนี่ยปล่อยมาวิ่งถนนถนนใหญ่
เออ เนี่ยค่ะ
ไม่แต่มันไกลมากนะกับศพที่เจอเม
คุณเบิร์ตก็เลยเป็นไปได้ไหมกลางคืนเนี่ยไปเจอรถใหญ่เฉี่ยวชนแล้วหมาเนี่ย
อ๋
ลากเข้ามาข้างทางหรือเปล่าเพราะหนังกะโหลกมันเปิดแล้วหูหายไปเป็นสุนัขลากมาหรือสัตว์เลื้อยคลานกัดกินหรือเปล่าแต่อันนี้เขาสันนิษฐานนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องให้คุณหมอเป็นคนตรวจ
อ กิน มัน แต่มันไกลมากเลยใช่ไหมเมย์
ใช่ห้าร้อยเมตรอะค่ะ
ห้าร้อยเมตรไกลมากหมาถ้ามันลากศพอ๋อแต่มันเข้ามาในป่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วทำไมพ่อถึงเดินมาเจอตรงหนองน้ำน่าจะเป็นจุดที่คนเข้ามาตกปลากัน
อืม
นี่ฮะเออรถชนหมาหมากินหูเพราะหาหูไม่เจอ
หาหูไม่เจอหนังศีรษะก็ไม่เจอ
แล้วหมากินหนังกะโหลกแล้วคายผมเอาไว้ แล้วก็เลยเจอศพเด็กเอา เอาฟังฟังคนที่เขาสันนิษฐานหน่อยดิ
อ๋อคือพ่อน้องติดกันอยู่ข้างใน
ใช่ครับ ก็มาเจอลูกน้องครับผมกลับจากกรุงเทพมาแล้วลูกน้องบอกว่าเด็กคนนี้มันหายไปแต่จริงๆแล้วเด็กคนนี้มันมาเล่นแถวเนี้ยตลอดครับ
คือเราก็จะรู้รู้จักรู้เห็นน้อง
รู้คุณครับน้องเขาน้องเขาเป็นคนที่
อ๋อ
แบบชอบมาวิ่งหาแล้วเนี้ยมันมีลูกน้องผมอยู่คนเขาเขาจะคอยแบบเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วเรารู้สึกตกใจไหมจะอยู่น้องแบบ
ตกใจอยู่เหมือนกันพอพี่พี่ก็โทรมาว่าน้องเสียแล้ว
อือฮะ
ก็เลยถามลูกน้องอยู่ว่า
อืม แต่ตัวน้องมีรอยช้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รถชนแล้วมันมันต้องมาชันสูตรศพว่ากระดูกหักหรือเปล่า
อืม
คือถ้ากระดูกตัวตามเนื้อตามตัวไม่แตกไม่หักไม่แต่สองขวบรถอัดจริงๆเม กระดูกก็น่าจะแหลกพอสมควรนะใช่ไหม
อืม อืมเออใช่ใช่ใช่
แต่กลายเป็นว่าหัวเปิดอย่างเดียว
ใช่มีรอยช้ำ
แต่แต่มีรอยช้ำ
มีรอยกัดของสัตว์
เออโอ้โหมันเดินมายังไงว่าจากถนนใหญ่ลากเข้ามาห้าร้อยเมตร
อืม
นี่ฮะ ล่าสุดมีอีกใช่ไหมเมญาติเด็กก็คือคุณวันวิสาแกเล่าว่ายังไงนะคดีนี้
คุณวันวิสา คุณวันวิสาที่เป็นญาติของน้องนะคะบอกน้องหายไปตั้งแต่เมื่อคืนแต่คุณพ่อมาแจ้งตอนเช้าก็เลยช่วยกันหาหาไม่เจอ
เออ แป๊บนะแล้วทำไมพ่อไม่แจ้งตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ
อืม
อ่ะฟังฟังเสียงคุณวันวิสาหน่อยสิ
ค่ะ
เปิดค่ะ แล้วก็ตรงขาเป็นรูเป็นรูใหญ่ๆ แล้วตรงข้างหน้าท้องเป็นรอยถลอกแล้วก็เหมือนเป็นรอยไม้จิ้มๆอะ
รอ
เหมือนหมาไปกัดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเป็นเป็นถลอกเยอะอะหรือว่ามันโดนถูกับถนนไม่รู้ไม่แน่ใจ
อ๋อ คิดว่าน้องโดนอะไร
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่แน่ใจใช่ไหมแต่คือเราอะอยู่แถวนี้กับน้องเหรอ
ค่ะ หนูหนูเป็น
ค่ะ
คือขอภาพตอนตำรวจสอบคุณพ่อหน่อยฮะ คือมันแปลกๆตรงที่ว่าด้วยความเคารพอันนี้อย่าเพิ่งไปตัดสินใครนะ พ่ออุ้มศพกลับบ้าน เหรอเม
ใช่ค่ะใช่
มันเกิดอันเนี่ยเมเล่าดิเกิดอะไรพ่ออุ้มศพมายังไง
จริงๆมีเสียงแรกของคุณพ่อด้วยแต่ไม่แน่ใจพูดถึงเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ
ทีม ทีมงานเดี๋ยวขอเสียงแรกตอนตอน
ตอน ตอน
อ่าไม่เป็นไรตอนที่ผู้สื่อข่าวเขาส่งมาเพราะพ่อบอกว่าไปเจอศพแล้วอุ้มกลับบ้าน
ค่ะบทแรกเลย คือคุณพ่อบอกว่าที่บอกก็คือว่าเมื่อคืนเนี่ยพาน้องไปฝากไว้กับหญิงสาวพนักงานใกล้ที่เกิดเหตุใช่ไหมคะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างนอกแล้วกลับมาครึ่งชั่วโมงกลับมาจะรับบุตรชายปรากฏไม่เจอหายไปไหนออกตามหาไม่พบจนตอนเช้าออกตามหาอีกรอบเจออีกทีคือห้าโมงเย็นพบน้องโตโต้เสียชีวิตอยู่ริมถนนสภาพศพเปลือยกายมีบาดแผลคล้ายถูกทำร้ายใบหูสองข้างหายไปจากนั้นคุณพ่ออุ้มร่างน้องโตโต้กลับบ้านนำมาทำความสะอาดอาบน้ำ เสร็จแล้วถึงไปแจ้งตำรวจและกู้ภัย
แป๊บนะ เมื่อกี้พี่ผู้หญิงบอกว่าบอกว่าลูกหาย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมาแจ้งอีกทีคือวันรุ่งขึ้น
ใช่
แต่ตอนแรกที่คุยกับนักข่าวก็คืออุ้มลูกกลับบ้าน
อืม
เฮ้ยมันไปได้ไม่ตกใจเหรอว่าอุ้มลูกกลับบ้านมีเสียงแรกไหมทีมงาน
ค่ะ เสียงแรกค่ะเสียงบทแรกเลยค่ะ
ขอเสียงบทแรกหน่อย
เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้หรือเปล่าคะ
มีไหม มีไหมจ๊ะ
ใช่พี่เพราะหนูเลี้ยงหนูมาตั้งแต่แรกแล้วอยู่หนูสองคนหนูห่วงลูก
เรามั่นใจใช่ไหมว่าน้องถูกทำร้ายอ่ะ
ไม่มั่นใจพี่พูดไม่ได้พี่ไม่มั่นใจ
หรือว่าไง ในความคิดเราอ่ะในความคิดเรา
เพราะว่า
ในตอนเนี้ยที่เราอุ้มลูกเห็นลูกเลยอ่ะเราคิดว่าไง สภาพลูกอ่ะ
อยากรู้หนังหัวไปไหนใช่ไหมพี่หนังหัวมันแสบตรงหนังหัวเนี่ยมันแค่แค่ตรงเดียวเลย
อืมคือเราเราเรา
ตอนแรกคิดว่าหมาแต่คือว่าอีกใจนึงก็หนังหัวหายอ่ะมันเนี่ยมันแสบพี่
อืม
และอย่างหนึ่งคือว่าลูกมันนอนคว่ำใช่ไหม เนี่ย แล้วโดนรถชนใช่ไหมอันเนี้ยมันสองสาเหตุเนี่ยรถชน
นี่ฮะ แต่พ่อก็คงคงเสียใจลึกๆมั้ง
อืม
อาจจะน้ำตาตกในก็เลยเหมือนกับไม่ได้เห็นแกร้องไห้ พ่ออุ้มศพกลับบ้านได้ด้วยเหรอฮะ
อืม
โอ้เหลือเชื่อจังเลยมีไหมเสียงเนี้ยเปิดเปิดขอขอฟังหน่อยทีมงานเปิดมาเลย
น้องได้ยังไงอ่ะ
เจอไปตอนสักพักเนี่ยพี่
ก็คือเราเดินตามหาน้องอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับหาทั้งคืนแล้ว
อ๋อแล้วน้องตอนที่ไปเจอน้องนอนอยู่แบบไหนอ่ะ
นอนคว่ำเนี่ย
น้องได้ยังไงอ่ะ
เจอไปตอนสัก
นี่ครับ
อืม
เดี๋ยวเข้าใจว่าตำรวจคงต้องเค้นหนักแหละคดีนี้มันแปลกๆมากนะฮะ
ค่ะ
หูหายมีรอยกัดหัวกะโหลกเปิด
อืม
และตอนนี้ยังหาหูไม่เจอนะฮะ
ค่ะ
เอา